ครับมื้อนี้สวนอินโทรสิพามาเบิ่งสตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้ในกระถางครับ อันนี้ เป็นต้นพันธุ์ต้นแรกที่ ซื้อมาครับ เอามาจากเพื่อนบ้านครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์ต่อ ซึ่งตอนซื้อมานี้เป็นช่วงที่ กลางฤดูฝนหนึ่งหันครับ กระถางเดียวครับบัดที่เอามาขยายต่อ ด้วยไหลใส่ไหลมัน ครับ ไหลมันก็คือ ไอ้ ยอดที่ออกมา ยาวๆเนี่ยนี่ครับแล้วมันสิมา เป็นต้นอีกน้อยๆ ครับพาเอามาลงกระถางไว้ ครับ ตัวนี้มันติดแล้วก็เลยได้ตัดออกครับ ตัดออก เป็น กระถางของไผของเฮา ครับ ในช่วงเวลาแค่บ่กี่เดือนครับ ช่วง กลางฝนมาหา ช่วงนี้ครับ ก็ได้หลายกระถางครับนี่ครับ อันนี้เป็นการ ลองเอามาปลูกเป็นครั้งแรกของ สวนครับ ซึ่งได้ผลเกินคาด เพราะว่า ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้ผลคิดว่าสิบ่เป็นหน่วย แต่ว่ามามื้อนี้ เป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยหลายแล้วครับนี่ ครับ นี่ครับต้นน้อยๆนี่ก็เป็นครับนี่ ต้นสิบ่ซ้ำกันเพราะว่า ช่วงที่มัน เฮาเพาะก่อนนี่ต้นนี้ก็สิต้นใหญ่ต้นใหญ่อยู่นี่ครับนี่ ม่วนแถวทางหลังสิได้เพาะก่อนเพราะว่า ไหลที่แรกเอามาเพาะ มาเรื่อยๆครับเพาะมาเรื่อยๆ ครับ นี่ ม่วนนี้ที่หลังครับต้นที่ยังเห็น อันไหลที่ยังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเอามา ที่หลังครับนี่มันสิเป็นช่วงต้นหนาวแล้วครับพวกนี้ต้นหนาวแล้ว แต่ว่าก็ได้ผล เกินคาดครับ นี่ครับต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยนี่ครับนี่เป็นแล้วครับ ยังพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เพิ่ง ไอ้อันนี้ที่หลังหมู่ครับ นี่ ซึ่ง การขยายพันธุ์โดยไหลนี่ง่ายครับ ง่ายนิดเดียว มันออกมาปั๊บนี่มันออกมาแล้วมัน สิยาวออกมาเรื่อยๆยาวออกมาเรื่อยๆบัดที่นี้มันก็สิมีต้นน้อยๆ อยู่ปลายไหลมันนี่ครับ ถ้าเอาลงปลูกไว้จังซี่ครับ ปลูกไว้ประมาณ20มื้อเฮาก็ตัดได้ครับตัด เพราะว่าเบิ่งการเจริญเติบโตถ้าพอตัดได้เฮาก็ตัดเลยได้เลยครับนี่ตัดออกมา มันก็สิเป็นเจริญเติบโตของมันครับ ที่นี่ การปลูกก็ ในสวนเฮานี่ก็ใส่ มีหน้าดิน ส่วนหนึ่ง แกบดิบส่วนหนึ่ง แกบดำส่วนหนึ่งขุยมะพร้าวส่วนหนึ่ง ครับ เอามาผสมกันแล้วก็มีปุ๋ยคอกครับส่วนหนึ่งครับ มาผสมกัน นี่ครับ ง่ายกว่าที่คิดครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับสวนอินโทร แนะนำว่า ใส่ได้ครับนี่อยู่อุบลครับอยู่อุบลครับนี่ ภาคอีสานเฮาฮ้อนๆใส่ได้แต่ว่าให้ปลูกกลางแดดครับ อย่าไปไว้ฮ่มครับ ถ้าไว้ฮ่มนี่ ใบนี่มันสิยาวโพดแล้วมันก็สิบ่เป็นหน่วยครับแต่ว่าพอเอาออกมากลางแดดปั๊บนี่ เป็นหน่วยครับ ครับ